เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลยเพื่อนจะดูภาพเวลางานเข้าใจไหมเอออะไรเหรอเออเออโอ้เอ้ยนี่เนี่ย โดนไป อืมเฮ้ย นี่เนี่ยให้ให้กดโคกมันเลย
แกทำร้ายเพื่อนฉันแกต้องตาย
เฮ้ยลัดข้างหน้าไประวังข้างหลังโอ้ my god ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนระวังโอ้ไม่นะเพื่อนฉันโอ้โอ้ไม่นะ
สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดี
เออ หมุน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 
โอ้โหแกคิดเหรอว่าแกจะเร็วกว่าฉันน่ะ
เฮ้ยเจอแล้วนี่อยู่นี่เหรอ กดคลิกเลยเอา อ๋อ
เย่
ไอ้งู โอเค ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร เออ เยี่ยมพวก เฮ้ยอะไรอะ
ทีวีแม่ขอดอยอ่ะ
อย่าเข้ามานะ
ปวดใจกว่าพี่ข้างรักอีกโอ้น่าสงสารเนาะทุกคนเออ